ปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนะพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนะพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนะพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติอิ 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 โอมภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภาโหติ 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 โอมภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุ เมมิเตพาหุหิติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ โอมมหาพมมา โอมพมมา จะมหามหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ โอม พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ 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 โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติโอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหิติ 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 ติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติโอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิมิเตภะหุติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติโอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ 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 โอมโอมพมโอมมหาพมมา โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ โอม มหาพมมา จะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ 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 โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มิเตภะหุติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ โอมมหา โอมมหาพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ โอมพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภะหุติ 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 บทพระคาถาที่ได้สวดไปนี้คือ พระคาถาเรียกว่าพระคาถามัดจิตมหาเสน่ห์ เป็นของ เป็น เป็นบทมหาของพรหมวิหารที่เป็นมัดจิตมหาเสน่ห์นี้เพราะว่ามีคำว่าพรหม พรหมก็ย่อมจะมีเกี่ยวข้องกับ พรหมวิหารสี่ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ซึ่ง เป็นที่มาของลาภอภิลาภาพระวันตุเมนี่ หมายความว่า เป็นลาภที่ได้จากความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันถูกต้อง ถูกกับ ผู้จริตผู้ครองธรรมผู้ปกครองผู้ตั้งอยู่ในธรรม บทพระคาถานี้ เขาเรียกว่าเป็นบทพระคาถาของฝ่ายสายขาวถ้าเป็นไสยศาสตร์ก็คือสายขาว ยามที่เรา สวดสวดภาวนาเจริญภาวนาให้เป็นสมาธิให้อยู่ในให้พลังจิตของเราไป ปรากฏอยู่ใน ลูกแก้วหรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เราจะปลุกหรือจะปลุกจะเสกจะเป่า ให้เป็นไป พลังงานเหล่านั้นก็จะสะสมอยู่ในนั้น เราทำวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อย ก็จะสั่งสมเหมือนเป็น วัดปฏิบัติก็เหมือนกับการสวดมนต์ไหว้พระทั้งหลาย ที่เราได้ฝากเอาพลังงานจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นฝ่ายกุศลที่เป็นสายขาวให้ไปอยู่ในลูกแก้ว ที่เราทำนี้นะ อันนี้เราทำมาไว้ ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำไปเพื่ออะไรแต่ว่าทำบางทีมันก็เหมือนกับเป็นกิจวัตรที่เป็น ทำไปเพื่อให้ ให้มีสิ่งที่เอาไว้ยึดในการ เป็นวัดปฏิบัติประพฤติประพฤติธรรม เป็น เป็นกิจวัตรประจำวันเพื่อให้ มีวัดปฏิบัติประจำวัน ลูกแก้วนี้มีสิบสองลูก ก็ตรงกับเลขสิบสองซึ่งหมายถึงแม่ ซึ่งเราเราระลึกถึงแม่ อยู่เสมอ เราจึง เราจึง สวดพระพระคาถานี้ระลึกถึงแม่ถึงดวงแก้วทั้งสิบสอง ซึ่งวันแม่คือวันคือ คือวันที่เราระลึกถึงอยู่เสมอเราระลึกถึงแม่ เมื่อแม่จากไปแล้ว แต่แท้จริงแม่ก็ยังอยู่กับเราเพราะ เราได้กุมเอา ดวงจิตแห่งการระลึกถึงนี้ถึงแม่นี้มาอยู่ในลูกแก้วนี้แล้ว ก็เหมือนเป็นตัวแทนเมื่อเราได้กำลูกแก้วนี้ได้ถือลูกแก้วนี้ทั้งสิบสอง ก็อุปมาเหมือนดังว่า เรายังได้อยู่กับแม่อยู่ ไม่ใช่ว่าเราเป็นลูกแง่ติดติดแม่นะแต่เราระลึกถึงบุญคุณของแม่ที่ นับตั้งแต่เล็กจนโตมาแม่เป็นผู้ที่ ทำงานหนัก ทำงานหนักหาบของหนัก เพื่อที่จะไปขายเพื่อจะให้ได้ เงินเงินต่างๆมาเลี้ยงดูแลดูแลลูก ซึ่งไม่ได้มีแม่มีมีเพียงแม่เราเท่านั้นแม่คนทั้งหลายแล้วก็ก็เป็นใครจะใครอยากจะทำก็ทำนะ ในเรื่องของ อ่าการระลึกถึงแม่นี่คือการแสดงออกของการระลึกถึงแม่ประการหนึ่งของเรา ที่เราระลึกถึงแม่ ระลึกถึงคุณของแม่นั่นก็คือ บทกตัญญูกตัญญูตาภาวนา นี่คือบทกตัญญูตาภาวนา กระทำการกระทำเป็น นิสัยก็จะ บารมีแห่งความกตัญญูทั้งหลายก็จะ คุ้มครองคุ้มคุ้มภัยคุ้มตัวคุ้มตน คุ้มจิตคุ้มครองจิตของเราไม่ให้กลายเป็นคนอกตัญญู กลายเป็นคนเนรคุณต่อพ่อต่อแม่ อันนี้คือสาระสำคัญในการสวดที่เราได้สวดให้ ได้ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังกันในวันนี้นะ วันนี้อาจจะพูดไม่ถนัด ถนัดคล่องปากนิดนึงเพราะว่า ด้วยยากดประสาท ได้รับยากดประสาท ของจากโรงพยาบาลที่กินมาต่อเนื่องก็มักจะมีผลอย่างนี้อย่างนี้นี่ ดังนั้น ยากดประสาท ทั้งทั้งศาสตร์ทั้งใส ทั้งศาสตร์ทั้งใส ทั้งศีลทั้งหลายก็ ไปด้วยกันได้เพียงแต่ว่า ยากดประสาทบางทีถ้ามันแรงไปเราก็คงต้องอยู่หยุดพักหยุดเป็นช่วงๆ เพราะว่าการได้รับรู้รับเห็นในสภาวะของทั้งศาสตร์ ทั้งใส ทั้งศีลทั้งหลาย เมื่อเราได้รับได้รับสัมผัส ในสามภพสามโลกนี้ เราก็จะรู้เองว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับตนเองในชีวิตนี้ หาหาคนที่จะมารับรู้แทนเราได้ยากยิ่งนักในความละเอียดในความเข้าใจทั้งหลาย ฝ่าย ฝ่ายศาสตร์ก็คือฝ่ายที่เคมีชีวะทั้งหลายนี้ก็ เขาก็ย่อมจะคิดอยู่แต่ว่า ของเขาน่ะถูกต้องทั้งหมด ฝ่ายใสก็คือ ฝ่ายที่ใช้เกี่ยวกับกุศโลบายของกุศโลบายวิธีของพระเวทพระมนต์ทั้งหลาย ฝ่ายศิลป์ ก็คือศิลปะแห่งการ คุ้มครองตนเองก็คือการ ใช้กุศโลบายต่างๆทั้งหลายในการ ช่วยรักษาตนรักษาตัวรักษาจิตรักษา บริหารจิตใจของของตนเองไปเพื่อให้ให้พ้นไป วันวันหนึ่งไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกลายเป็น ภาวะแห่งการเข้าที่เข้าทางผสมผสานกันได้ได้อย่างลงตัวและเหมาะสม ดังนั้นทั้งพระ ทั้งพระทั้งแพทย์ ทั้งทั้งโพ ก็สามารถไปด้วยกันได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สมควรนำมาวินิจฉัยวิจัยวินิจฉัย พัฒนาให้ไปด้วยกัน ในการร่วมกันพัฒนาช่วยเหลือเหล่ามนุษย์เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลาย จากวิบากแห่งจิตทั้งหลายที่ได้ประสบพบผ่านมา ดังนั้นอันนี้เราขอทำเป็นตัวอย่าง เป็นเยี่ยงอย่าง ซึ่งจริงๆบางที มันมีกุศโลบายที่สามารถ แตกแขนงออกไปจากนี้ได้อีกเยอะแยะมากมายในเรื่องของลูกแก้วพวกนี้ วันนี้จะขอเล่าเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน